Nhớ rồi ít chúng bây giờ ta xin nó thêm món nó chỉ cụ tôi được lên để lỡ lu ta la món tu nó cụ chỉ là lu lo thếพอดีนู้นnó doนู้วันพฤหัสเจเหลือจะใครรู้ล่อๆนะรู้อ่าถนนคนเดินเนาะล่อๆเดี๋ยวจะเหลือแค่วันศุกร์ยะตะกี้แค่เสาร์อาทิตย์เจกูที่ตัวรู้นอนนะรู้เมเมนะต้นเด็กของกินพอตา ย้อนนอนนะซาติเกเช็คเนาะพอตากูตัวเดินตัวหมัวชินดาวทะเลจะกูป่อเจเลยจะรู้นอนเหลือแค่จุดชนนู้ So everyone, I am here at the one of the small um night market here in Songkhla District. Um, I saw this one on my way to the beach that way early today. Yeah, you go to it that way, that's going to the beach. I was earlier. So I was supposed I planned to go to the bigger night market or um, walking street market, but turned out that they open every Friday, which is tomorrow and the weekend. So right now, tonight is only Thursday, and the big market is closed. So I had to come here to this uh, smaller night market here to get my dinner and to check the local food. Chế cũng cho nên tôi gì cũng cho cũng sai được mò ô lỡ mà K F C nó K F C it's okay. Nó là thay cho local uh, fried chicken a lot more better, taste better, crispy and delicious. โอ้มอเตอร์ไซค์จงคือสามใช้มอเตอร์ไซค์นะเราจะจะตูลีมอเตอร์ไซค์วัยรุ่น ตูล้วนใส่ลัว แต่คุณเจสับไปตาชวนดานเจสับไปตาชวนดานโอเคค่อยๆไปอืมอืมโรตีโรตีอาหารทะเลซีฟู้ดอาหารทะเลผลไม้ปั่นเดี๋ยวดูไปใช่ไปคุณนอชิต้มยำกระดูกหมูโอ้เดี๋ยวนี่น่ากินอ่ะอีเปียกกูรออยู่กระดูกหมูเพราะทำบัวเฮาต้มยำเดี๋ยวไปอยู่จะมุนต่อห้องนึงก็คุยชวนสารนอนเดี๋ยวแอนข้าวมันไก่แล้วข้าวมันไก่นี่เป็นขนมของหวานเดี๋ยวแวะมา สลัด ข้าวเปล่าหรือหมอเต็นห้ารอดท่าอีหมอหน้าไปดวนเก่าดวนซื้อ พุงวัว อันนี้น่ากิน เดี๋ยวแวะมาซื้อขากลับ Yeah. Delicious น่ากิน ข้าวต้ม อันนี้เป็นข้าวต้มหมอกดี อ๋อเนาะผลไม้ปั่นสมูทตี้ Oh my god ขนมไข่กระทะ Oh look at this ขนมไก่กระทะไข่นกกระทา Quail egg cookie ข้าวมันไก่เนาะข้าวมันไก่ Hainan chicken. So this is a smaller um, night market in Songkhla here. The bigger one is bigger. ขนมครก different flavor. So they have like taro, corn, green onion, pumpkin, ฝอยทอง um กอกะจีกอเลีย แล้ว coconut น่ากิน น่ากิน ข้าวต้ม Oh, fried chicken. Fried chicken ได้แค่คีนะ หยิบเอง อีคอยเกาชี้ดวนหนึ่งเกาดอลลาร์มัวเลย ซูชิครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแวะมารับขากลับ They're looking good. เอ่อกูจำในตัวถ้ากูใช้เลยแต่ตลาดมอนดูกันคืนนะย้อนโท เทศบาลสงขลา พอตากูตัวมุนดัดทะเลนะกูตัวปอแล้วมคงตื้อเต้งถกูตัวแล้วตื้อเอ่อเริ่มถเป้มงตาชูกูตัวเดินไปชายหาดเลยตัวตัวเต้งได้สิตัวชัว Oh, look at this. They kind of look like um fried potato or French fry like that. It's like crispy, crispy fry. Oh, another fried chicken here. ข้าวเหนียวไก่ทอด อือฮึ I know what I want tonight. I know some item I need for my dinner tonight. รู้แล้วล่ะ เอ่อ ที่ดูมาเมื่อกี้รู้แล้วว่าว่าจะเอาจะซื้ออะไรไปกินคืนนี้ มีหลายอย่างที่ชอบเลย อืม กินได้ชิมได้นะคะ ครับ อือฮึ เดี๋ยวแวะมารับขากลับ <laughs> Chicken fried chicken, they look so good. It's so good. อือฮึ And hot dog and then um this are like sausage, I mean sausage. อือฮึ ยังไม่รู้เลย ดู ดูไปก่อน <laughs> Sausage and all this are dessert ของหวาน ขนมปัง คุกกี้ Oh, another fried chicken. Yeah. Look delicious. Look at the drumstick, chicken wing. ขนมปากหม้อ And ส่วนน้ำเต้าหู้อืม Oh, look at all the curry, sweet pork curry. That that right there, that sounds really good. ข้าวปลาซาบะย่าง So this is like Japanese like um seafood. Fresh mango, fresh mango, yeah. Pineapple, yeah. Wachira. So they sell yogurt. เป็นร้านขายโยเกิร์ต ก็มีท็อปปิ้งลูกชิ้น corn dog, hot dog. So I am halfway through here. มาถึงครึ่งมากลับมาถึงครึ่งทาง อันนี้เขาจะ โอ้ ขนมเบื้อง my favorite my favorite cookie again. ขนมเบื้อง ขนมไทย โอเค น่ากิน น่ากิน Look at how they make this cookie. ขนมเบื้อง น้อยอะแล้วขนมเบื้องนะเราลีนอนะ
อะไรคะ
ที่มีการมากี่ดิกี่นะไปมุยนได้ แอล เอ ไทยทาวน์นะ แอล เอ กี่ดิกี่อ่ะน้องก็
สี่สิบบาท
เป้ได้ซื้อชีดอนน่ะตรงแล้วบ่ใส่ได้ซื้อจุดเก่าดอนน่ากินนอเลยโอ้ขนมเบื้องนะใครจากขนมเบื้อง That's my childhood ขนมไข่ไปย้อนในเมย้อนที่ไทยเต้นะแล้วเลยนะ I'll get some of this. I'll get some ขนมเบื้อง and จากขนมแพนเค้กเถอะไปเมไปยังไปเคเมนะไปเนี่ยนอกจากนขนมไข่นะเหมือนขนมปังเอ่อแพนเค้กเนี่ยอร่อยอ่าชุดเล็กยี่สิบบาทเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้อันเท่าไหร่
ชิ้นละสิบบาทค่ะ
อ๋อมีมีรสอะไรบ้างเหลืออย่างเดียวอันนี้เนี่ยมีมีหลายรสหรือเปล่าข้างในมีหลายไส้
ใช่ค่ะเออมีชิ้นละไส้ค่ะ แต่ว่ามีหลายไส้ให้เลือก
เออโอเคเออสังขยานี้จะฝอยทองเออเข้าใจข้าวโพดโอเค So even all these they have a different uh inside different uh flavor. Like this one they have สังขยา and this one ฝอยทอง and they have corn ก็จะเป็นครีมอย่างเดียวเอามะพร้าวเอาเบื้องชุดเล็กอันหนึ่ง So I decided to get some ขนมเบื้อง for my favorite cookie. Like this, they look so good.
ยี่สิบบาทค่ะ
โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าเอาอะไรบ้างคุยกินคนเดียวอยากกินทุกรสนะกลัวกินไม่หมดมะพร้าวโอเคเอาไหนดีสังขยา I like coconut. Also like สังขยา the green, I mean uh, สังขยา green paste and ฝอยทอง good or corn is I think I go for coconut. Oh, look at uh, my favorite cookie. My favorite cookie. I got one already. ได้แล้วขนมเบื้อง
นี่
แล้วก็เอาอันนี้อันหนึ่งน้องตกลงเอาไส้มะพร้าวอันหนึ่ง I got some pancake for me. เท่าไหร่
สามสิบบาทค่ะ
Very cheap, good price.
ไส้กรอก
So thirty baht, uh, this, this one twenty, and this one only ten baht. So um thirty baht here, under one dollar. Two different kind of cookie. I got the pancake and ขนมเบื้อง flavor.
เนาะไข่ไข่ทรงเครื่องแล้วจะไข่แล้วใส่ไส้ยัดไส้ กูชุดเย็นนอกหอมแต่อีกขนาดกูชุดเย็น the the way test oh um ไก่ต้มน้ำปลา Oh, that's so good. Look at chicken, chicken. Okay, this one too. Okay. เดี๋ยวไว้มาแล้วครับ ผ่านไปก่อน <laughs> Yeah. There's so many, so many good food here. อาหารน่ากิน They all look so good. This is southern um Thailand. นี่จะเป็นยำ So this is mostly like yum salad. So you know yum so come out with like usually like sour uh salad. Sometimes it mixes with like um noodle. You can go with the glass noodle or mama noodle like this, any flavor. And they stir it with the different kind of meat or seafood. So this is kind of more like a yum salad. Oh, another uh, ขนมเบื้อง I got some already. หอยทอดอันนี้ ไข่ปลา
มึงต้องแบบว่าให้เวลามันเยอะๆอะ
ข้าวแกงปักใต้ So this is like ปักใต้ Southern Thailand style. สวัสดีครับ So this is kind of like Southern Thailand style. <laughs> อาหารปักใต้ They look so good. Delicious. Crispy, crispy fried chicken.
เออเราเราเดาไม่ได้
เราต้องตัดทาง So I am here tonight at the Wachira Street Food. มันเอากุตุนย้อนเดลรู้อ่าตลาดวชิระนะอย่ารู้นอกจากนี้รู้เมียรู้รอเลยเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ยอตะกีปีตะกีมูพอดี นูนอยานุวันพฤหัสนะเนาะแต่ชินอเจกูตัวย่อนอตัวใช้เอ่อตัวเดินเล่นแต่รู้ตลาดกลางคืนตลาดวชิราย้อนย้อนเตออำเภอ SongKhla จังหวัดสงขลาเนาะ
ต้มครับ ต้มเลือด
อ๋อต้มอ๋อต้มเนื้อได้ใช่ไหมเอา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 แบบแบบไม่ไม่เอาไม่เอาก๋วยเตี๋ยวอ่ะเอาเป็นต้มเนื้อเป็นเป็นซุปไป
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเป็นเส้นใช่ไหมเอาเป็นซุปโอเค
ขอเป็นกระดูกหมูแล้วกันอันนั้น
กระดูกหมูใส่รวมเลยไหม
รวมได้ได้อย่างเป็นเป็นเป็นรวม
โอเคครับ โอเคครับ
ชุดหนึ่ง
ใส่ผักได้นะ
ใส่
โอเคครับ
ใส่ ใส่กล่องไปกินที่ที่ห้องที่โรงแรมครับ
ได้ครับได้
So I decide to get the um soup only, no noodle. อืมไม่เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเอาแต่เนื้อเอาคือเอาซุปไปกิน Yeah, I've been eating a lot noodle already, like กินก๋วยเตี๋ยวมาหลายรอบแล้วก็เลยเอาแบบเป็นซุปเป็นเนื้ออย่างเดียวน่ากินน่ากินอ่ะ Look at the bone, the pork and the inside and combination, everything รวมทุกอย่าง So อันนี้เอาเอาไปเอาเป็นน้ำซุปไปไปไปกินที่ห้องโอ้เออไม่ไม่เอาไม่ไม่ใส่พริกไม่เอาเผ็ด
โอเคครับ
ครับก็เอามีแบกซองไหม
มีครับ
เอาไปนิดเดียวถ้าถ้ากินเติมเพราะปกติไม่กินเผ็ด
โอเคครับ
So I got one of the um soup. It looks so good. Mm-hmm. เอ่อเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ So so got I got my soup for tonight. Oh เมื่อกี้ที่ผ่านมาแต่ว่าจะมาซื้อตรงนี้แต่ซื้อเนื้อมาซื้อเอาข้าวก่อนถุงสิบบาทใช่ไหมไม่เป็นไรใส่ใส่รวมกัน So I'm looking for rice. I forgot. So I got my rice with the soup. ขอบคุณครับค่ะ So now I need some. I had the rice, I had the soup ต้มกระดูกหมู คือตอนนี้ก็ได้ข้าวได้ซุปต้มกระดูกหมูแล้วไปหาซื้ออืมอาจจะเป็นไก่ทอด มีหลายเจ้าอ่ะ อันไหนดีสิบห้า อันนี้น่ากิน yes yes เขามีหลายเจ้าอ่ะ ไก่ทอด อันนี้ก็น่ากิน โอ้โห ไก่ทอดหลายเจ้า ปีกไก่น่องไก่หนูรู้สึกว่าเขาจะทอดแห้งๆดูแบบเหมือนแห้งๆเกินไปอ่ะนั่นก็หรือทอดตัวเอ่อมันจะขัวเนี่ยจริงๆก้าอันนี้ดูอันนี้
ใช่
ห้ายี่สิบ
เลือกเลยค่ะ
ครับอือฮึ
เลือกเลยจ้า
อ่าเลือกแล้ววางบนถาดเลยใช่ไหม
ได้ค่ะหยิบตั้งบนถาดได้เลยจ้ะ
เอ่อ
เอาข้าวเหนียวข้าวหมกไหมจ๊ะ
<laughs> ได้ข้าวมาแล้วเอ่อ this is steamed chicken เอาเจ้านี้แหละอืมเอาปีกไก่อันนึง So I got one chicken, one drumstick
ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
เอ่อได้ข้าวมาแล้ว so ขอบคุณครับ เอาแค่นี้แหละ ได้ข้าวมาแล้วอือฮึ So I got two.
สามห้าจ้าไลแมนจ้า
Okay. เอ่อเท่าไหร่ครับ
สามห้าค่ะ
So I got one drumstick and one chicken wing. Okay.
นี่นะคะ น้ำจิ้มด้านข้างเลย
อ๋อขอบคุณครับอือฮึ
ถึง
So if you buy the crispy, this for free to go with, but I'm okay. Sauce. ไส้กรอบ sausage dessert อืมเดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวจะ <coughs> กูนี่ยกรถของไปนอกต่อเจยอกูย extra ถึงไปนอกชะตาต้องปอเจ เนาะนะ <coughs> โรงเรียนวชิรานุกูลเจเหลตลาดนอเหลตัวมอนเดข้างหน้าเหลรู้จะขึ้นแต่วัชรานิกุลนะเจเหลที่หูตลาดนอเตียตลาดวชิระ So this is a Wachira night market. จอนให้เหมือนสิใช้รอบๆจริงๆเนาะ <coughs> I am here in Wachira Street Food. I got my dinner tonight and some dessert, so enough for me for the night. And I will see you guys tomorrow. Uh, where I'm going, that's a big surprise tomorrow. Um, I need to get back to my hotel room and work on my video for a little bit before I head to bed. So good night, everyone. Shinji do I.